จากพจนานุกรมศัพท์วรรณกรรมท้องถิ่นไทย ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน กับรายการเจาะลึกภาษาไทยถิ่น โดยสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ยาดาอารัมพี และจิราพรสุวรรณวาจกสกิจดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเจาะลึกภาษาไทยถิ่นค่ะ
เรียนรู้ศัพท์ภาษาไทยถิ่นเหนือร่วมกันจากวรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคเหนือ เรื่องโครงมังทรารบเชียงใหม่
ท่านผู้ฟังคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เชียงใหม่ถูกพม่าตีได้แล้วก็ได้ขับต้อนเชลยจากเชียงใหม่ไปกรุงหงสาวดี เรียนว่าโคลงมังทรารบเชียงใหม่เป็นวรรณกรรมที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ โดยกวีนั้นได้ใช้กลวิธีทางวรรณคดี ถ่ายทอดเรื่องราวที่นับได้ว่าเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจ ด้วยเหตุนี้โคลงมังทรารบเชียงใหม่จึงเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคเหนือที่สำคัญยิ่งเรื่องหนึ่ง มาติดตามฟังกันนะคะ เจาะลึกภาษาไทยถิ่นจากวรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคเหนือ โคลงมังทรารบเชียงใหม่วันนี้ เสนอบทที่ สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบ ค่ะที่ว่า
ดังสาเรียมพี่รู้ศาสตร์เทิงทอง จักเหลือตนเป็นสอง เสียงได้ ยังอยู่ทางปูนปอง บายแบ่งพระนั้น เฟืองหนึ่งเรียมจากไว้ ไฟฟัน แฝงอวน พอขันทั้งห้าไป เป็นทรายจักปันปองโคยคาย แผ่นพาย มีละแม่ดวงได้ เปลี่ยนเปียวสวงเย วันว่าบุญนี้สายหากรู้ มีมา
นั่นก็เป็นโคลงมังทรารบเชียงใหม่บทที่ สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยยี่สิบ นะคะ จากโคลงสองบทที่ได้ฟังไปอยากชวนท่านผู้ฟังมาถอดความกันนะคะ มาเริ่มกันที่บทที่ สองร้อยสิบเก้า ค่ะ ถอดความได้ว่า หากพี่รู้วิชาเวทมนต์คาถาอย่างลึกซึ้ง ก็จะเลื่อยตัวออกเป็นสองซีก คงสะดวกที่จะหาทางแบ่งซีกหนึ่งของพี่จะทิ้งไว้ให้เฝ้าคอยดูน้อง ส่วนบทที่ สองร้อยยี่สิบ นั้นถอดความได้ว่า หากขันธ์ทั้งห้ายังไม่ได้เป็นดินเป็นทรายไป จะตะเกียกตะกายเดินทางไปหานาง ไม่ทิ้งให้นางต้องเดียวดาย เปล่าเปลี่ยวใจ หวังว่าวันที่บุญตอบสนองจะมีมา ได้ฟังถอดความไปแล้วอยากชวนท่านผู้ฟังมาขยายความกันจากโคลงทั้งสองบทนี้เพราะมีศัพท์น่าสนใจหลายคำนะคะ
ดังสาเรียมพี่รู้ศาสตร์เทิงทอง จักเหลือตนเป็นสอง เสียงได้ ยังอยู่ทางปูนปองบายแบ่งพระนั้น เฟืองหนึ่งเรียมจากไว้ ไฟฟัน แฝงอวน
เริ่มกันที่วรรคนี้ค่ะท่านผู้ฟังที่ว่า
ดังสาเรียมพี่รู้ศาสตร์เทิงทอง
ท่านผู้ฟังคะศัพท์คำนี้คำว่าสาเรียนว่าศัพท์คำนี้เป็นคำสันธานแปลว่าหากว่าแม้นว่าค่ะ วรรคนี้มีคำว่าเรียมท่านผู้ฟังคะเรียมนั้นเป็นคำสรรพนามเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งสำหรับชายพูดกับหญิงคนรักนะคะ มีคำว่าศาสตร์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะศาสตร์เป็นคำนามนะคะแปลว่าระบบวิชาความรู้แต่ในที่นี้จะหมายถึงไสยศาสตร์เวทมนต์ และคำว่าเถิงถองเรียนว่าศัพท์คำนี้เป็นคำกริยาแปลว่าถึงที่สุดอย่างลึกซึ้งนั่นเอง สำหรับวรรคต่อไปท่านผู้ฟังคะที่ว่า
จักเหลือตนเป็นสอง เสียงได้
ท่านผู้ฟังคะคำว่าเลื่อนั้นหมายถึงเลื่อยนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าเสียงนั้นเป็นคำนามก็คือซีกค่ะท่านผู้ฟัง มาต่อกันด้วยความต่อไปนี้นะคะ
ยังอยู่ทางปูนปองบายแบ่งพระนั้น เฟืองหนึ่งเรียมจากไว้ ไฟฟัน แฝงอวน
ท่านผู้ฟังคะ
ยังอยู่ทางปูนปองบายแบ่งพระนั้น
ความตอนนี้มีศัพท์คำว่าอยู่ทางซึ่งเป็นคำวิเศษนะคะหมายถึงสะดวกสะดวกสบายค่ะ ส่วนคำว่าปูนปองนั้นเป็นคำกริยาแปลว่าปรารถนาพยายามหาทางสำหรับคำว่าบายนั้นท่านผู้ฟังคะหมายถึงจับหยิบฉวยเอานั่นเองมีศัพท์อีกคำหนึ่งที่ท่านผู้ฟังน่าจะคุ้นคำว่าพระค่ะเป็นคำนามก็คือพระนางในที่นี้หมายถึงหญิงคนรักค่ะท่านผู้ฟัง สำหรับวรรคนี้นะคะที่ว่า
เฟืองหนึ่งเรียมจากไว้ ไฟฟัน แฝงอวน
ท่านผู้ฟังคะคำว่าเฟือง เฟืองเป็นคำนามค่ะ ศัพท์คำนี้ก็คือเฟือง แปลว่าซีก ส่วน ฝ่าย นะคะ นอกจากนั้นมีคำว่าใฝ่ฟั่น หมายถึงมุ่งหวังจะได้เป็นคู่ครองค่ะท่านผู้ฟัง ส่วนคำว่าแฝง ก็แปลว่าเฝ้า รอคอย อิงแอบ แอบ อยู่ใกล้ชิด และคำว่าอวน ซึ่งแปลว่าน้อง ในที่นี้หมายถึงหญิงคนรัก ชวนท่านผู้ฟังต่อกันที่โครงมังทรารบเชียงใหม่บทที่สองร้อยยี่สิบมาฟังกันค่ะ
พอขันทั้งห้าไป เป็นสาย จักปันปองโคยคาย แผ่นพาย มีละแม่ดวงได้ เปลี่ยนเปี่ยวสวงเย วันว่าบุญนี้สายหากรุ่ง มีมา
ท่านผู้ฟังคะศัพท์ที่น่าจะขยายความหลายคำเช่นกันนะคะ
พอขันทั้งห้าไป เป็นสาย
คำนี้นะคะท่านผู้ฟังขันธ์เป็นคำนามค่ะหมายถึงส่วนหนึ่งหนึ่งของรูปกับนามที่แยกออกเป็นห้ากองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณค่ะท่านผู้ฟัง ส่วนคำว่าไปนั้นเป็นคำวิเศษแปลว่าไม่อย่างไม่และคำว่าทรายก็คือละเอียดเหมือนทรายค่ะอยากชวนมาต่อกันด้วยความตอนนี้นะคะที่ว่า
จักปันปองโคยคาย แผ่นพาย
ท่านผู้ฟังคะคำนี้ค่ะปั่นปองเป็นคำกริยาหมายถึงปรารถนาพยายามหาทางขนขวายส่วนคำว่าโคยคายนั้นเป็นคำกริยาแปลว่าตะเกียกตะกาย และคำว่าแผ่นพ่ายนั้นก็คือเดินทางเป็นคำกริยาเช่นกันค่ะท่านผู้ฟังสำหรับความตอนนี้ที่ว่า
มีละแม่ดวงได้ เปลี่ยนเปี่ยวสวงเย วันว่าบุญนี้สายหากรุ่ง มีมา
วรรคแรกนี้ท่านผู้ฟังคะที่ว่า
มีละแม่ดวงได้ เปลี่ยนเปี่ยวสวงเย
คำศัพท์คำว่าเปียนเปี่ยวนั้นหมายถึงอะไรท่านผู้ฟังคะเรียนว่าเปียนเปี่ยวนั้นเป็นคำวิเศษค่ะแปลว่าเปล่าเปลี่ยวว้าเหวเดียวดายส่วนคำว่าซวงเป็นคำนามแปลว่าอกหรือใจนั่นเองเรามาต่อกันที่วรรคสุดท้ายนะคะที่ว่า
วันว่าบุญนี้สายหากรุ่ง มีมา
มีคำว่าซ้ายศัพท์คำนี้เป็นคำกริยาแปลว่าทดแทนชดใช้ตอบสนองนั่นเองเป็นอันจบโคลงทั้งสองบทค่ะท่านผู้ฟัง
ดังสาเรียมพี่รู้ศาสตร์เทิงทอง จักเหลือตนเป็นสอง เสียงได้ ยังอยู่ทางปูนปอง บายแบ่งพระนั้น เฟืองหนึ่งเรียมจากไว้ ไฟฟัน แฝงอวน พอขันทั้งห้าไป เป็นสาย จักปันปองโคยคาย แผ่นพาย มีละแม่ดวงได้ เปลี่ยนเปียวสวงเย วันว่าบุญนี้สายหากรู้ มีมา
เจาะลึกภาษาไทยถิ่น ขอเชิญร่วมสนุก
ท่านผู้ฟังคะขอเชิญร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการเจาะลึกภาษาไทยถิ่น โดยส่งคำตอบของท่านลงในไปรษณียบัตรแล้ว ส่งมาที่รายการเจาะลึกภาษาไทยถิ่น ตู้ปนหนึ่งศูนย์หกห้า ปนฟเกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม คำถามสำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังคะจากความที่ว่า
พอขันทั้งห้าไป เป็นทราย
คำว่าขันธ์เป็นคำนามหมายถึงส่วนหนึ่งหนึ่งของรูปกับนามที่แยกออกเป็นห้ากองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถูก หรือผิดและนั่นก็เป็นเรื่องราวของภาษาถิ่นถิ่นเหนือจากวรรณกรรมท้องถิ่นไทยภาคเหนือเรื่องโคลงมังคลารบเชียงใหม่ในวันนี้แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
รู้รักภาษาไทยถิ่น ติดตามรายการเจาะลึกภาษาไทยถิ่น เพื่อสืบสานภูมิปัญญาด้านภาษาและวรรณกรรม ถิ่นเหนือ ใต้ อีสาน จากรุ่นสู่รุ่น ไปกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภา โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า หก ศูนย์ สี่ หก หก ถึง เจ็ดสิบ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ โอ วาย ไอ เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช